คนเป็นไงบ้างคะทุกสิ่งทุกสิ่งมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นครับ
กับงานดีๆ ครั้งนี้เนอะจะทำให้เราได้อยู่ใกล้กับแฟนคลับมากขึ้นและแฟนๆมากขึ้นครับ
ไม่แล้วเป็นเป็นคอนเสิร์ต
ครั้งแรก
ห้าคนครั้งแรกของพวกเราด้วยครับ คือแต่ละคนก็เคยจัดกันแหละ meeting แต่ละคนไปแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นการรวมตัว ห้า คนครั้งแรกของพวกเราด้วย
แต่ผม fan meet ครั้งแรกเลยนะ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ครั้งแรกผมครั้งแรก
ครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรกเหมือนกัน
ไม่เคยเลย
อ่า
ก็เลยเปลี่ยนลุคเลยไหมครับ
บังเอิญครับผมก็ถือว่าโชคดีครับผมที่ได้เปลี่ยนลุคมางานนี้พอดี
นี่นี่เป็นคนนำนะครับ แต่ตอนแรกพวกเรา สี่ คนเนี่ยกะว่า
ผมเล็งเหมือนกัน
จะทำตามนะ
ใช่
คอนเสิร์ตนี้จริงๆ
ต้องเป็นห้าสี
คนละ นะ
เป็นขบวนการ
สีเหรอ
ใช่
แดงเขียวน้ำเงินอะไรเนี่ย
อ่ะสิ่งที่สิ่งที่จะเตรียมมาให้แฟนๆได้เจอเนี่ยเออ
มีเยอะอยู่แล้วครับ
จริง ๆ มันก็เป็นธีมของพวกเรานะครับ จริงๆ เหมือนแบบพวกเราไม่มีสคริปต์อะเนอะแล้วก็ไม่มีบทไม่มีอะไรก็
ก็ไม่มีโชว์เลย
แน่ใจ
อ๋อโทษโทษโทษโอเค
พวกเราก็อาจจะเป็นแบบสดๆ แต่มีความเซอร์ไพรส์มีความตื่นเต้นแน่นอน มีความ
ใช่ครับ
ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ
แล้วก็มีเกม
คือคอนเซ็ปต์ของรายการเนี่ยมันคือให้คนดูเห็นพวกเราในมุมอื่นที่ไม่ใช่นักแสดงด้วยเป็นมุมแบบใกล้ชิดเราและงานเนี้ยมันก็จะยิ่งทำให้คนดูรู้สึกใกล้ชิดกับเรามากขึ้น
อ่า
ใช่ครับ
ใช่
ได้เห็นกันตัวเป็นๆแล้วก็ได้เล่นกิจกรรมอะไรต่างๆที่ทำให้รู้สึกว่าเราและแฟนๆ connect กัน
มีความใกล้ชิดเนอะมีความใกล้ชิด
ใช่
ฮะ
อยากเห็นอะไรล่ะอยากเห็นอะไร
อยากเห็นอะไร
อยากเราอยากเห็นอะไรดีกว่า
ต้องถามว่าอยากเห็นอะไร
เราอยากเห็นอะไรดีกว่า
อ่ะมีมีอะไรมาโชว์แฟนๆบ้างดีกว่า
เสน่ห์มั้งครับโชว์โชว์เสน่ห์ของพวกเราโชว์ความอยู่ด้วยกันโชว์การร้องเพลงของพวกเรา
อ่ะ
โชว์ตัวตน
โชว์ตัวตนของพวกเราครับ
ขอบคุณตีมากที่เข้าสคริปต์
อยากขายเยอะอยากขายเยอะ
ขอบคุณตีมากที่เข้าส
โชว์กล้ามไหมโชว์กล้ามไหม
คริปต์
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ
อ่า
แต่แสดงว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนใช่ไหมครับให้กับแฟน
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
เซอร์ไพรส์แน่นอน
เซอร์ไพรส์อะไรวะ
เอาเซอร์ไพรส์กันเองก็เหรอเนี่ย
เซอร์ไพรส์ตรง
ก่อนเซอร์ไพรส์ตอนเซอร์ไพรส์
ตรงที่คุณไม่รู้เนี่ยนะ
ไม่มีสคริปต์
ผมมาโดนเซอร์ไพรส์
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสคริปต์อะไร
เออ
ไม่มีสคริปต์กับกันบ้านนี่มันมีเส้นบาง
มีมีมี lucky draw ด้วย
lucky draw ใช่ครับ
พวกเราเอาของส่วนตัวมาแต่ว่าเดี๋ยวรอติดตามว่าจะแบบ
ว่าเป็นอะไร
ใครจะได้ไปใช่
ของส่วนตัว
ใช่ครับ
คือทุกคนที่มาในวันนี้เนี่ยก็จะได้ของพิเศษจากพวกเรา
ใช่ครับ
คือเป็นแบบว่าเราโอ้โหเป็น exclusive มาก
แต่ละคนนี่ใครเน้นร้องใครเน้นเต้นหรือใคร
ใครสายไหน
ถนัดด้านไหนอ่ะมอร์นิ่ง
อ่ะมอร์นิ่ง
เอ อผมว่าทุกคนน่าจะพอๆกันหมดฮะแล้วคือเรา standard เดียวกันเพราะเราฝึกมาด้วยกันครับ
อ๋อ
แต่ตรงๆเขาเป็นนักร้องนะ
นี่เขาเป็นนักร้องนำครับ
เป็น leader ด้าน
leader
ๆ เดี๋ยวขอ
ด้านการร้อง
entertain ครับวันนี้ขอเป็น entertain
เออ
แต่แต่เดี๋ยวมีโชว์พิเศษอีกไม่ใช่แค่ผมนะ
คุณฟิล์ม
ผมบอกเลยว่าโอ้โหมีแบบว่ากิมมิคของแต่ละคน เป็นมุมที่ไม่มีใครเคยเห็น
ไม่ฟิล์มบอกขันบอกขันตีว่าหรอ
ครับ
อ้าว
ครับ
ชอบปูใหญ่อ่ะ
เออเราอยากเล่นใหญ่ดิ
ปูใหญ่ไปก่อน
ออกมาไม่ใหญ่ก็เนี่ย
ไม่จริง ๆ นี่คือต้องบอกว่าเราจะจัดที่ Impact นะครับ แต่ว่า Impact ไม่ว่างครับ เต็ม
เต็มครับ
แล้วเราก็เลยลองไปดิวราชมังเอาติดแมนยู
เออ
เออ
ผมก็เลยมาจบที่ลิโด
อ่ะขอบคุณนะครับ
กูกลับแล้วครับ
ไปไหน
เดี๋ยวก่อน
ไปใหญ่ก่อน
เขาชงใหญ่เกินอ่ะ
โอ้โห ใหญ่ใหญ่เกินนะเมื่อกี้
ใหญ่เกินไป
ครับ
วันนี้ห้าคนใครหล่อสุดคะ
ผมว่าน่าจะ
หล่อคนละแบบ
เท่าๆกันดีกว่านะครับ
อ๋อ
อืม
หล่อแบบไหนบ้าง
หล่อ
ฮะ
หล่อแบบไหนอ้อนเองหล่อแบบไหนคะลูก
ก็
หล่อแบบหมา
แบบเราตามธาตุไง
อ๋อตามธาตุ
บริสุทธิ์ครับผมบริสุทธิ์
โอ้บริสุทธิ์ตรีตรีหล่อแบบไหน
ถ้าตามธาตุก็คงเป็นหนักแน่นครับ
ดูฟิล์มล่ะคะ
ฮะ
ตอบดิ
แบบใจดีครับเราแบบใจดี
ตรงตรง
ผมก็
หล่อน้ำเดิน
หล่อน้ำเดิน อันนี้เขาเรียกว่าหล่อน้ำเดินธาตุน้ำไง
น้
หล่อน้ำเดิน
โอ้ได้
ได้สิครับ
เขาเรื่องของ
หล่อน้ำเดิน
อ๋อเดี๋ยวเขาไป
ทางแบบช่างประปาไง
เอ
เออ
อ่ะ
เดินน้ำแทนหล่อเดินน้
ก็เป็นร้อนแรงแล้วกันครับผม
ตอนนี้เขากำลังร้อนแรงเลย
มากครับน้องผมคนนี้ตอนนี้
อ่ะบอก
จากการสัมภาษณ์คือ
ไม่รู้
ไม่ได้อะไรเลย
ำไม่ได้อะไรเลย
ตรงนี้
พี่ตีจะโชว์ครับวันนี้โอ้ยเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อีกแล้วอ่ะ
ยิ้มทำไม
เราพูดทำไม
เนี่ยเนี่ยแล้วก็เล่นละครอีก มา
อ่ะอันนี้อันนี้เป็นการร่วมงานคอนเสิร์ตเนาะอนาคตจะมีการร่วมงานละครเดียวกันแบบห้าหนุ่ม
ซิทคอมเออวันนี้เราพูดย้ำอีกทีแล้ว
เออ
ซิทคอม
ก็
ติดตามติดตาม
อยากให้ทุกคนติดตามนะครับผมว่า
ถ้าทุกคนทุกคนอยากให้มีมันจะมีครับ
ให้ทุกคนอย่างนี้ให้โปรดแท็กไปที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด นะฮะ
แท็กเข้าไปเยอะ
หรือว่าแท็กชื่อผู้บริหารบางคนได้ฮะ
ใช่ครับแท็กเข้าไปเลยครับว่าอยากให้มีใครก็ได้ครับ
หมายถึง
ครับใครก็ได้ครับ
อักษรย่อตัว B ไบนอ
ครับไบนอแท็กไปที่ไบนอถุย
ไม่แต่ก็แต่ก็มีแต่ก็อยากอยากให้ทุกคนแบบว่าคอยติดตามพวกเราด้วยอ่าไม่ใช่แค่ละครคืออยากให้ทุกคน
มันจะไม่ คือมันจะไม่ได้จบแค่โปรเจกต์นี้ มันยังมีโปรเจกต์ที่เราทั้ง ห้า คนได้อยู่ด้วยกันอีก
ใช่
คือเราพร้อมนะครับ สามารถจ้างพวกเราได้นะครับ เราไปได้ทุกที่เลยนะครับห้าคน
ใช่ครับ
เราขายกันยกแพ็คครับ
ใช่ครับ
แสดงว่าหลังจากจบคอน
อันนี้
แฟน meet นี่จะมีโปรเจกต์ร่วมกันอีกแน่นอน
มีอีกครับ มีอีกแน่นอนครับ แต่ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นอะไร
ครับผม
เมื่อไหร่ด้วย
ใช่ เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่มีแน่ครับผม
อ่ะสุดท้ายบอกแฟนๆหน่อยว่าวันเนี้ยพวกขอบคุณแฟนๆหน่อยที่พวกเขามาตั้งใจมา support สนับสนุนพวกคุณทั้งห้าคน แต่ละคนเลยนะ เริ่มที่ไบร์ทหน่อย
โอเคครับผมก็ขอบคุณจริงๆ เพราะว่าเราเราเห็นแล้วว่าที่นั่งมันไม่ได้เยอะมากเนาะแล้วทุกคนก็ต้อง
อืม
ต้องแหกขี้ตาตื่นมาแย่งกันกด
โอ้โห
นึกออกอ้าวจริงๆ มันแบบมันต้องแย่งชิงกันจริงๆนะเพราะว่าที่นั่งมันต่อต่อศิลปินน่ะมันน้อยมากก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนครับที่ตั้งใจมาใครที่ไม่ได้มาก็ไม่ต้องเสียใจรอดู
เป็นตัวเอง
ภาพบรรยากาศได้ก็ไว้ถ้าแบบกระแสตอบรับมันดีแบบเนี้ยยังไงรอบหน้าก็มีอีกแต่ที่นั่งก็จะเพิ่มขึ้นอีกครับงั้นก็ฝากติดตามพวกเราห้าคนด้วยครับขอบคุณครับ
ครับก็ขอบคุณด้วยครับ คือเหมือนที่ไบร์ทบอกเนาะ แล้วก็คือบางคนไม่ใช่แค่โอ้โหตื่นเช้ามาบางคนนี่คือมาจากต่างจังหวัด
มาไกลนะ
นั่งเครื่องบินมา
ใช่
นั่งรถทัวร์มา ขับรถมาบ้างเหอะ ก็เลยรู้สึกว่าหุยเขาแบบว่าทำเพื่อเราขนาดนี้ เราอยากที่จะมอบคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยเราจะทำอย่างเต็มที่แล้วก็จะมอบความสุขให้กับคนดูที่มาในวันนี้ แล้วก็ให้ได้อะไรกลับไปได้มากที่สุดเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย หวังว่าเฮ้ยจะได้มาเจออีกใครที่ไม่ได้มาเนาะก็ไม่ต้องเสียใจ เดี๋ยวรอบหน้าเรามีอีกแน่นอนอืม
อ่าหมดแล้วไม่ต้องพูดแล้ว
หมดแล้ว
เราพูดได้หมดแล้ว ก็ขอบคุณแฟนๆของทุกบ้านเลยแล้วกันครับว่า คอยสนับสนุนเรามาโดยตลอด แล้วก็สนับสนุนงานครั้งนี้ ถ้าขาดแฟนๆบ้านใดบ้านหนึ่งไปงานครั้งนี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้น ก็ขอบคุณจริง ๆ ครับ ขอบคุณทุกแรงสนับสนุนที่สนับสนุนพวกเราทั้ง ห้า คนมาโดยตลอดครับ
ครับก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณช่องวันนะครับ ขอบคุณพี่ๆผู้ใหญ่ทีมงานที่ให้พวกเราได้มาอยู่แล้วก็มามอบความสุขให้กับแฟนๆนะครับเราต้องขอบคุณแฟนๆจริง ๆ ที่ชอบพวกเราติดตามพวกเรา แล้วก็หวังว่าเราจะเจอกันอีกนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มาอย่างน้องบอกไปว่าต้องตื่นแต่เช้า หรือว่าคนมาจากจังหวัดก็ ไม่เป็นไรนะครับ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกครั้งหน้าก็ขอบคุณจริง ๆ ที่ support พวกเราครับ
สุดท้ายสวยๆเน่ง
ไม่เหลืออะไรให้ผมพูด
จริงๆมันหมดไปตั้งแต่คนที่สองแล้วนะ
ครับก็ เหมือนทุกคนแหละก็คืออยากขอบคุณแฟนๆทั้ง ห้า บ้านเลยก็แบบว่าที่แบบ ที่แบบ สนับสนุนพวกเราแล้วก็ติดตามรายการของพวกเราหรือติดตามละครของพวกเรามาตลอดอะไรเงี้ยครับก็ต้องขอบคุณเลยถ้าไม่มีทุกๆ คนก็คงไม่มีพวกเรา ห้า คนในวันนี้ครับก็ ยังไงก็ใครที่ไม่ได้มาอย่างอย่างอย่างเดิมแหละ ก็คือใครที่ไม่ได้มาก็ งวดหน้ามีแน่นอนครับ
งวดหน้านี่ไม่ใช่ลอตเตอรี่นะครับ
พูดเหมือนหวยเลย
ครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณแรงสนับสนุนจากทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ